วอนพี่มีรักเดียว ใจเดียวให้คนลือลั่น หัวใจอย่าได้แบ่งปัน ร้อยพันหญิงงามตามตื้อ รักเดียวให้โลกเขาลือ ผู้ชายใจซื่อมีพี่เท่านั้น วอนพี่ให้รักจริง อย่าเชื่อใครๆ เขาปั่น วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้ใช่รักเทียมเทียม ไม่มีเหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดถ้าปันขอซื้ออย่าจ่าย คันแม่นขายก็ขายให้น้องขายมองเท่าใด รับซื้อไว้ถึงแม่นมันแพง ขายแต่แกงว่ามาเลยอ้าย ขายทั้งร่างขายทั้งรูปหล่อ ที่ขอซื้อไว้ขายตอนตอนควง กลัวอ้ายจะรักลวง กลัวดวงไม่สมพงพี่ กลัวอ้ายไม่ปราณี กลัวพี่ขอเป็นเพียงทางผ่าน รู้ไหมใครที่ทรมาน ถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ ละเมอหลายคืนหลายค่ำ ละเมอหลายคืนหลายค่ำ ละกำหลายครั้งหลายเล่า หากเขาท้อผู้ท้อฟ้า หนักหนาแม่นดังหินถึง น้ำกินแล้วก็กินไม่ลง ต้องมองละเหมือนคนใกล้ตาย ขอวอนพี่ชาย ฮักเดียวเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ป๊าด คือคนเขามาเบิ่งเขาหลายเท่มื้อนี้
สำคัญของงานวันนี้นะฮะ ก็คือบอกง่ายๆ ว่าวันนี้ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะได้รับชมนะครับ บรรยากาศมโนราหรือว่าหนังตะลุงครับ ทางภาคอีสาน เดิมทีครับหนังตะลุงต้องเล่นที่ภาคใต้ แต่วันนี้ครับหนังตะลุงบินจากภาคใต้มาเล่นที่อีสานนะครับ โดยเฉพาะมาเล่นที่บ้านศรีวิไล วันนี้เราจะให้นะฮะทั้งสามสาว ไม่ว่าจะเป็นสาวเจี๊ยบ สาวไอซ์ สาวธิดาลาวนะครับ ยืนประกบ สาวเคด้วย
ดีใจเด้ เป็นสาวนำเพิ่น
สาวเฒ่า <laughs> ยืนประกบคู่กับพี่เดี่ยวนะครับ ราชาหนังลุงจากภาคใต้ นะฮะ ก็คือ
อยู่บ่อยู่แล้วก็เป็นผู้สาวกัน
พ่อเดียวเนี่ยเป็นคนบอก เป็นคนบอก แต่ว่าให้ธิดาลาวกับพี่ไอ้กับพี่เจี๊ยบเนี่ยเป็นคนลิปซิงค์นะครับ โอ้ย คันดากเว้ย สมมติพี่เดียวบอกว่าคันดาก อ่ะ เกาดากก็เกาดาก ห้ามยิ้ม ห้ามยิ้ม ห้ามหัว ถ้าใครยิ้มใครหัว พี่น้องสิบ่ส่งดาวให้เบ้ย <laughs> เพิ่นสิบ่เห็นเลขบัญชีเฮาว่าต่อไป วันนี้เราจะเล่นกันแบบสดๆ นะฮะ วันนี้พี่เดี่ยวแล้วก็พี่เบลนะครับ พี่เบลมีความสามารถหลากหลาย เล่นดนตรีได้ทุกชนิดนะฮะ ยกเว้นกีตาร์ ว่าซั่นเพิ่นว่า แม่นบ่เบล <laughs> ดนตรีได้ทุกชนิด ยกเว้นกีตาร์เล่นไม่ได้ เมื่อกีตาร์เล่นบ่ได้ เดี๋ยวพ่อผู้เล่นแทน เอาละครับพี่น้องครับ ช่วงเวลาความบันเทิงต่อจากนี้ไป เวลาที่สำคัญที่สุดตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ เดินทางมาฮอดแล้ว ขอเชิญจูงมือ ขอจูงมือเนาะ เอาจูงมือดีกว่า บ่ว่าขอเชิญเนาะ ขอจูงมือสู่เกียรติของพระเดชพระคุณท่านนะครับ ที่อยู่ในไลฟ์ทุกคนนะครับ ตอนนี้เชื่อว่าคาดว่าน่าจะชมไปแล้ว ปาเข้าไปแล้วเกือบ 20,000 ท่านนะครับ ทั้งเที่ยวเข้าเที่ยวออกเนาะนะครับ แต่อยู่แช่ใน 1,000 กว่าคนละนะฮะ เอาเป็นว่ามื้อนี้ครับ ขอจูงมือสู่เกียรติของพระเดชพระคุณท่านครับ ต้อนรับการเข้ามาของราชาหนังลุงแห่งภาคใต้ครับ เดี่ยวหนังลุงครับ
สวด สวด
สวด สวด
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะคะ รู้สึกว่าดนตรีเฮาสิสะดุดนะคะ แป๊บนึงนะคะ
บ่ดอกครับ นักร้องอยู่ไฮ่นาครับ ตกไฮ่นายังขึ้นบ่ได้
อุ๊ย อุตส่าห์เว้าต่างให้พอแฮงแล้วเด้นี่
สวด สวด โอ้ย มาแล้วครับ เดี่ยวหนังลุง
ยังจำเสียงแห้งเสียงแหบได้ไหม เสียงแห้งเสียงแหบได้ไหม ก่อนเคยเสียงใส เพราะรับใช้แฟนมานาน เสียงน้องเดียวที่เคยว่าหวาน คอยอันตรธานสงสารผมเองเถิดแฟน บุญคุณของท่าน ผมนั้นไม่ลืม ยังปลาบยังปลื้ม ไม่ลืมจะขอตอบแทน อยากเห็นรอยยิ้มแฟนๆ ส่งดาวกันแน่น ด้วยรักและแสนเมตตา รักน้องเดียวน้อยๆ ก็พอ แค่อยากจะขอ ถึงน้อยก็ให้นานๆ เก็บน้องเดียวไว้เป็นลูกหลาน ของชาวอีสาน รักมันสักคนเถิดนา ผมแฟนๆ จะขอรับใช้ ยอมตายต่อหน้าเวที ขอวอนแฟนได้โปรดปราณี จะมอบชีวิตอุทิศใจนี้เพื่อแฟน ขอบคุณครับ นั้น แค่อยากจะขอ ถึงน้อยก็ให้นานนาน เก็บน้องเดียวไว้เป็นลูกหลาน ได้โปรดสงสาร ด้วยแรงใจท่านปราณี บ่อยครั้งครับท่าน ผมนั้นกวนใจ ขอบคุณที่ชมไล ถึงไม่ได้หน้าเวที อีกไม่นานได้ชมดนตรี หนังลุงก็มี หมอลำวงศรีวิไล
ขนคิงข่อยลุก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ